เสียงกีตาร์โปร่งดังแผ่วเบาในสตูดิโอเล็กๆ ที่อบอวลไปด้วยแสงไฟอุ่นสลัว เขานั่งอยู่ตรงนั้นชายหนุ่มนักดนตรีผู้มีรอยยิ้มละมุน และเธอหญิงสาวที่เฝ้ามองเขาอย่างเงียบๆทุกวันความรักของเธอไม่เคยเอื้อนเอ่ยออกมา ไม่ใช่เพราะไม่จริงแต่เพราะเขามีใครคนอยู่ในหัวใจในโลกของเสียงดนตรีและแสงไฟเมือง เธอเลือกที่จะอยู่เคียงข้างเขา แม้หัวใจจะไม่เคยเป็นของกันและกันมินนี่ วิน นิยายรักที่งดงามแม้ไม่อาจครอบครอง บทที่1เสียงดนตรีในสตูดิโอเล็กๆ ในบริษัทโปรดักชั่นเต็มไปด้วยเสียงเครื่องดนตรีที่ถูกปรับแต่งอย่างต่อเนื่อง แสงไฟสีขาวส่องลงบนโต๊ะทำงานที่วางโน้ตเพลงและคอมพิวเตอร์ไว้เรียงรายวินกำลังนั่งก้มหน้าปรับสายกีตาร์เขามีรอยยิ้มที่อ่อนโยนและท่าทางตั้งใจจนทุกคนในทีมอดไม่ได้ที่จะเฝ้ามองด้วยความชื่นชม เสียงกีตาร์โปร่งที่เขาเล่นเบาๆ คล้ายจะกลายเป็นบรรยากาศที่ทำให้ห้องทั้งห้องอบอุ่นขึ้นมินนี่ นั่งอยู่ฝั่งตรงข้าม เธอทำทีเหมือนกำลังตรวจเช็คตารางงานในแท็บเล็ต แต่สายตากลับเผลอไปอยู่ที่เขาอยู่เสมอ ทุกครั้งที่วินหัวเราะหรือหันมาพูดคุย เธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกสะกิดให้เต้นแรงขึ้น ท่อนนี้ถ้าเพิ่มเสียงเปียโนเข้าไปน่าจะละมุนขึ้นนะ วินพูดกับทีมงานด้วยน้ำเสียงที่มั่นใจแต่ยังคงอ่อนโยนมินนี่เงยหน้าขึ้นสบตาเขาเพียงเสี้ยววินาที ก่อนจะรีบก้มลงไปอีกครั้ง เธอรู้ดีว่าไม่ควรปล่อยให้ความรู้สึกที่ซ่อนอยู่เผยออกมา เพราะเขาไม่ใช่ของเธอเสียงแจ้งเตือนจากโทรศัพท์ดังขึ้น ภาพหน้าจอที่วินเปิดโชว์ให้ทีมดูคือรูปคู่กับคนรักที่เขาเพิ่งโพสต์ลงโซเชียล ทุกคนยิ้มแซวด้วยความยินดี แต่สำหรับมินนี่ ภาพนั้นเหมือนเป็นกำแพงที่สูงเกินกว่าจะก้าวข้ามไปได้เธอสูดลมหายใจลึก พยายามเก็บซ่อนความรู้สึกไว้ภายใต้รอยยิ้ม และบอกกับตัวเองว่าการได้อยู่เคียงข้างเขาในฐานะเพื่อนร่วมงาน ก็คงเป็นสิ่งที่ดีที่สุดที่เธอจะทำได้ บทที่ 2 ความใกล้ชิดที่เจ็บปวดเสียงฝนโปรยลงบนกระจกหน้าต่างของสตูดิโอในค่ำคืนที่ทีมงานยังคงทำงานกันไม่หยุด วินกำลังนั่งปรับทำนองเพลงใหม่ เขาเล่นกีตาร์พลางฮัมท่อนที่ยังไม่เสร็จสมบูรณ์ เสียงนั้นอบอุ่นจนทำให้บรรยากาศในห้องคลายความเหนื่อยล้ามินนี่นั่งอยู่ข้างๆคอยช่วยตรวจเช็คไฟงาน เธอพยายามจดจ่อกับหน้าจอ แต่ทุกครั้งที่เสียงกีตาร์ดังขึ้น หัวใจเธอก็สั่นไหวอย่างห้ามไม่อยู่ ขอโทษนะมินนี่ พอช่วยดูตรงนี้หน่อยได้ไหม วินหันมาถามด้วยรอยยิ้มที่ทำให้เธอแทบลืมหายใจ เธอพยายามตอบด้วยน้ำเสียงปกติ ได้สิแล้วเลื่อนเก้าอี้เข้ามาใกล้เขา ทั้งสองนั่งเคียงกันจนไหล่แทบจะสัมผัสกัน ความใกล้ชิดนั้นทำให้มินนี่รู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แต่ในหัวใจกลับเต็มไปด้วยเสียงตะโกนว่า เขาไม่ใช่ของเธอระหว่างพักงาน วินหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ภาพหน้าจอที่สว่างขึ้นคือข้อความจากคนรักที่ส่งมาหา เขายิ้มออกมาอย่างอ่อนโยน รอยยิ้มนั้นเหมือนมีแสงส่องเข้ามาในห้อง แต่สำหรับมินนี่ มันคือแสงที่เจ็บปวดเกินทนเธอหันหน้าหนีไปมองฝนที่ไหลลงกระจก พยายามกลืนความรู้สึกลงไปในความเงียบ เธอรู้ดีว่าหน้าที่ของเธอคือการอยู่เคียงข้างเขาในฐานะเพื่อนร่วมงาน ไม่ใช่คนรักแต่หัวใจกลับไม่เคยเชื่อฟังเลยสักครั้ง บทที่ 3 ความจริงที่ไม่อาจหลีกเลี่ยงค่ำคืนหนึ่งหลังจากโปรเจกต์ใหญ่เสร็จสิ้น ทีมงานนัดกันออกไปฉลองที่ร้านอาหารเล็กๆ ริมถนน เสียงหัวเราะและบทสนทนาเต็มไปด้วยความสุข ทุกคนต่างยกแก้วขึ้นเพื่อแสดงความยินดีวิน นั่งอยู่ข้างๆมินนี่ เขายิ้มอย่างอบอุ่นเหมือนเคย แต่ในคืนนั้น เขามีประกายบางอย่างในแววตาที่ต่างออกไป ผมมีข่าวดีอยากบอกทุกคนครับวินพูดขึ้น เสียงในร้านค่อยๆเงียบลงเพื่อฟังเขาผมกับแฟนเรากำลังวางแผนอนาคตด้วยกัน เสียงปรบมือและคำแสดงความยินดีดังขึ้นรอบโต๊ะ ทุกคนยิ้มด้วยความสุขใจ แต่สำหรับมินนี่คำพูดนั้นเหมือนเป็นค้อนที่ทุบลงกลางหัวใจ เธอพยายามยิ้มตามคนอื่น แต่ในดวงตากลับมีประกายหม่นที่ไม่มีใครสังเกตเห็นหลังจากงานเลี้ยงจบ มินนี่เดินออกมาคนเดียว ฝนตกปรอยๆบนถนนที่ส่องแสงไฟสีเหลือง เธอหยุดยืนมองท้องฟ้าที่มืดมิด สูดลมหายใจลึกเพื่อกลืนความเจ็บปวดลงไปในใจเธอมีเสียงกระซิบว่า เขาไม่เคยเป็นของเราและจะไม่มีวันเป็นแต่แม้จะเจ็บปวด เธอก็รู้ว่าการได้อยู่เคียงข้างเขาในฐานะเพื่อนร่วมงานและเพื่อนที่คอยสนับสนุน คือสิ่งที่เธอเลือกเอง และบางครั้งความรักที่งดงามที่สุด ก็คือการเก็บมันไว้ในใจโดยไม่ต้องครอบครอง บทที่ 4 การยอมรับและการเติบโตเช้าวันใหม่ในสตูดิโอ เสียงเครื่องดนตรีและเสียงหัวเราะของทีมงานยังคงดังขึ้นเหมือนทุกครั้ง แต่สำหรับมินนี่ ทุกอย่างดูเปลี่ยนไปเล็กน้อย หลังจากคืนที่วินประกาศข่าวดี เธอรู้สึกเหมือนหัวใจถูกบีบแน่น แต่ในความเจ็บปวดนั้นกลับมีความสงบที่ค่อยๆ ก่อตัวขึ้นวินเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้ม เขายื่นแก้วกาแฟให้เธอเหมือนเคย เหนื่อยหน่อยนะ โปรเจกต์นี้คงทำให้ทุกคนล้าไปหมดมินนี่รับแก้วมาตอบกลับ ก็จริงค่ะแต่เราก็ทำได้ดีมากเลยนะ เธอรู้สึกถึงความอบอุ่นที่ยังคงอยู่ แต่ครั้งนี้เธอไม่ปล่อยให้หัวใจหลงไปไกลอีกแล้ว เธอเลือกที่จะเก็บความรู้สึกไว้ในที่ที่มันควรอยู่ในใจของเธอเองหลังเลิกงาน มินนี่เดินออกจากสตูดิโอ ท้องฟ้ายามเย็นเต็มไปด้วยแสงสีส้มที่ทอดยาวเหนือเมือง เธอหยุดยืนมองภาพนั้น สูดลมหายใจลึก แล้วบอกกับตัวเองว่าบางความรักงดงามที่สุดเมื่อเราเก็บมันไว้ในใจ โดยไม่ต้องครอบครอง รอยยิ้มเล็กๆ ปรากฏขึ้นบนใบหน้าของเธอ แม้จะมีร่องรอยของความเศร้า แต่ก็เต็มไปด้วยพลังใหม่พลังที่จะก้าวต่อไปในชีวิต และใช้ความรักที่ไม่สมหวังนี้เป็นแรงบันดาลใจให้เธอเติบโต ตอนพิเศษ เสียงที่ไม่เคยเอื้อนเอ่ยค่ำคืนหลังจากงานเลี้ยงฉลองโปรเจกต์ใหญ่ วินเดินกลับมาที่สตูดิโอเงียบเขาวางกีตาร์ลงบนเก้าอี้แล้วนั่งมองมันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความคิดเขารู้ดีว่าตลอดเวลาที่ทำงานร่วมกัน มินนี่เป็นคนที่คอยอยู่เคียงข้างเสมอ ไม่ว่าจะเป็นการช่วยแก้ปัญหาหรือการอยู่ตรงนั้นในวันที่เขาเหนื่อยล้า รอยยิ้มของเธอทำให้บรรยากาศอบอุ่นขึ้นทุกครั้งแต่หัวใจของเขามีพันธะกับใครอีกคนแล้ว และนั่นคือความจริงที่เขาไม่อาจเปลี่ยนแปลงได้วินหยิบสมุดโน้ตเพลงขึ้นมา เขียนท่อนสั้นๆ ที่ผุดขึ้นในหัวท่อนที่ไม่เคยเล่นให้ใครฟังเสียงที่ไม่เคยเอื้อนเอ่ยคือความรู้สึกที่ซ่อนอยู่ในใจแม้ไม่อาจครอบครองแต่จะคงอยู่ตลอดไปเขาหลับตาแล้วดีดกีตาร์เบาๆทำนองนั้นเต็มไปด้วยความอ่อนโยนและเศร้าลึกๆเหมือนกับเป็นบทเพลงที่เขาเขียนให้ใครบางคนที่ไม่เคยรู้ในความเงียบของสตูดิโอวินยิ้มเขารู้ว่ามินนี่จะไม่มีวันได้ยินท่อนนี้ แต่สำหรับเขามันคือการเก็บความรู้สึกไว้ในรูปแบบที่งดงามที่สุดเสียงดนตรีที่ไม่เคยเอื้อนเอ่ยออกมา จบบริบูรณ์ ขอบคุณที่เข้ามาฟังนิยายเสียงในวันนี้ หากคุณชอบฟังนิยายเสียง อย่าลืมกดติดตามอ่านให้ฟัง Channel Read ไว้ด้วยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ มีนิยายเสียงสนุกๆให้คุณได้ฟังทุกสัปดาห์